ทีนี้ เหยียดไปเก็บคอเข่า
ตรงนะ
เหยียบกดเข้ามา เดี๋ยวเพิ่งขี้เยี่ยวแตกนะลูกอันนี้เล่มใหญ่นะ แต่กูแค่เล่มเล็กเยี่ยวก็กระปิดแล้ว นี่เล่มใหญ่ขี้เยี่ยวจะแตกไหมเนี่ยทิ้งใหญ่ทิ้ง
ถึงว่า
ทิ้งลง
ถึงไร
เพื่อให้เข้ากันอย่าโปกมานะโดนกระดูกอาจจะหักได้นะ
กระดูก ถึงไรมาดิ
เพราะมันแรงนะลูก
อย่าให้เนื้อกระดูกนั่นนะ
อย่าแอนอย่างนั้นเอาข้างมาเส้นนี้
ให้ตึงอ่ะ ลงให้ตึง
ทิ้
อ่ะ ไหลทางซ้ายทิ้งมา
ง โดนกระดูกมันเนี่ยเอา ไม่เข้าข้างเหยียบตูดเข้ามา เนี่ยทำอย่างนี้ต้องบอก เอาแขนลงไปข้างล่างนี่
นี่
กว่าจะได้ที่ เอามั่นไว้ ได้ ดีมากจิตใจ